สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการดูแล ตัวเองและดูแลสุขภาพ ก็คืออย่างนี้ค่ะ อย่างที่ยิบเล่าให้ฟังครั้งที่แล้วใช่ไหมว่าพี่แบบเออทำงานหามรุ่งหามค่ำนะจะมีความเครียดสูงมากไม่ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ป่วยตรวจพบมะเร็งขั้นที่หนึ่งระยะที่หนึ่งนะคะ เป็นมะเร็งที่เต้านมนะคะเอ่อแต่ว่าโชคดีมากก็คือว่าตรวจเจอแค่ระยะที่หนึ่งนะคะ แล้วการรักษาอะไรทุกอย่างมันง่ายกว่าการที่เป็นระยะที่สองระยะที่สามหรือระยะที่สี่นะคะ การทรีทเมนต์ทั้งหลายอ่ะมัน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  มันง่ายกว่าแล้วมันหาย มีเปอร์เซ็นต์ในการหายขาดอะ ถึง เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้แต่สิ่งที่พี่อยากจะพูดก็คือว่าทำไมถึงพี่ถึงโชคดีนะคะที่ตรวจพบมะเร็งในระยะที่หนึ่งก็เพราะว่าพี่แบบไม่ ตรวจสุขภาพตลอดนะคะคือคือถึงแม้ว่าใช้ชีวิตแบบประมาทนะ ที่แบบ ไม่ออกกำลังกายเคร่งเครียดทำงานหนักนะคะพักผ่อนน้อยนะคะนอนดึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะใช้ชีวิตอย่างเงี้ยต่อเนื่องมายาวนาน แต่ว่าพี่แบบเริ่มเอ่อคือเราศึกษานะก็มีความรู้นะแล้วก็เพื่อนๆกลุ่มเพื่อนๆของที่ทำงานของพี่แบบ เขาก็จะดูแลรักษาสุขภาพกันนะคะเพราะพี่อยู่ในสังคมที่เขา ดูแลรักษาสุขภาพเนาะ เขาจะ ตรวจร่างกายนะคะยกตัวอย่างที่ของผู้หญิงเนี่ยก็จะต้องตรวจร่างกายประมาณอย่างเช่นพอเราอายุสามสิบเนี่ยก็ต้องตรวจมะเร็งปากมดลูกเนาะเพราะพี่พี่ดรกิฟเนี่ยก็พอย่างเข้าสามสิบปุ๊บก็คือตรวจทุกปีมะเร็งปากปากมดลูกเนี่ยก็คือโอเคไม่ไม่มีไม่มีไม่มีประเด็นไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่ว่าเรื่องของการตรวจแมมโมแกรมนั้นจริงๆย่างเข้าสี่สิบแบบมันต้องเริ่มตรวจแล้วตามตามที่แพทย์แนะนำนะคะแต่พี่พี่ก็ยังนิ่งนิ่งดูได้ก็คือคิดไม่เคยคิดว่าเราจะเป็นนะคะเรื่องมะเร็งเรื่องของมะเร็งเต้านมนะคะไม่เคยคิดเลยว่าเราจะเป็นเพราะเรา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  ไม่มันไม่ไม่อยู่ในความคิดเราอะเนาะแต่ว่าพี่ทำงานหนักนะคะแล้วจริงๆเพื่อนพี่แบบอายุสี่สิบเขาเข้าไปตรวจแมมโมแกรมกันแล้วล่ะไปศิริราชเอ่อเอ่อคลินิกไวยทองอะไรเงี้ยนี่ยุ่งมากก็เอ๊ะ เออทำไมมันจะต้องไปเริ่มต้องโทรเริ่มเข้าไปที่ตรงนี้ก่อนแล้วก็ไปตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยจนแต่แต่มันก็ฝังอยู่ในใจตลอดว่าเฮ้ยเพื่อนเราไปแล้วเพื่อนเราไปแล้วเรายังไม่ได้ check up ตามตามระยะอายุที่มันควรจะเป็นนะคะ พออายุเอ่อสี่ห้าพี่ก็เลยไปที่ศูนย์แพทย์พัฒนานะคะ ซึ่งมันมันง่ายที่ศูนย์แพทย์พัฒนาคือแบบเหมือนแบบพาคุณแม่ไปหาหมอแล้วก็เลยปิ๊งแบบว่าเออมีที่จอดรถก็ง่ายมันไม่ได้ยุ่งยากไม่คนไม่เยอะเหมือนศิริราชการนัดคิวก็ง่ายพอไปตรวจอายุตอนที่อายุสี่สิบห้าปีแรกไม่ไม่พบอะไรนะคะ ปกติก็จะมีก้อนเอ่อเขาเรียกว่าเป็นก้อนหินปูนนะที่อยู่ที่เต้านมข้างซ้าย เอ่อก้อนก้อนก้อนเดียวก้อนเล็กๆก้อนสองก้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่เป็นอันตรายอะไรคุณหมอก็นัด follow up อีกปีหนึ่งนะคะ เอ่อพออยู่ขึ้นปีที่สิบหกเดือนจำได้เลยว่าเดือนมกราคมนะคะคุณหมอนัดพี่ก็เกือบจะไม่ไปตามนัดแล้วแต่แบบเออมีอะไรดลจิตดลใจให้ไปพอไปจะไปปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าไปเจอนะคะมะเร็งระยะที่หนึ่งซึ่งแค่ระยะเวลาที่ผ่านไปแค่แค่แค่หนึ่งปีเท่านั้นนะคะ แล้วเออซึ่ง โชคดีมากในวันนั้นที่เราไม่เลื่อนนัดแล้วเราก็ไปนะคะแล้วก็คุณหมอเก่งมากคุณหมอก็ตรวจแล้วก็วินิจฉัยแล้วก็ โรคได้เบ็ดเสร็จภายในสองสัปดาห์ว่าเออเราตรวจพบนะคะตรวจพบเร็วแล้วก็เออได้ได้ได้ไปหาแพทย์ที่เชี่ยวชาญ ในการรักษา ศัลยแพทย์แล้วก็การรักษามะเร็ง แล้วก็แล้วก็หายหายดีภายในคือทรีทเมนต์หายภายในแบบ เอ่อตรวจพบมกราใช่ไหมคะปลายปีปลายเดือนเมษายนเนี่ยพี่ว่าทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วทั้งผ่าตัดนะคะพี่ไม่ต้องให้คีโมผ่าตัดแล้วก็เอ่อทำรังสีรักษานะคะ ฉายแสงแล้วก็โชคดีที่เป็นมะเร็งตัวที่ สามารถที่จะทานยา ต้าน ต้านฮอร์โมนได้นะคะซึ่งตัวนี้ยาตัวนี้เขาก็ไปช่วยในการต้านการเกิดมะเร็งเนี่ยค่ะนะคะปีนี้ก็เป็นปีที่ปีที่สี่แล้วสุขภาพแข็งแรงดีนะคะสิ่งที่พี่อยากจะบอกก็คือว่าเพื่อนๆหลายคนนะคะเพื่อนๆที่ไม่ได้อยู่ที่ทำงานเดียวกันนะแต่เป็นเพื่อนเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือพอมีอาการนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยคือก็คือพยายามที่จะแบบ บอกว่าเออฉันเป็นอะไรฉันตายซะดีกว่าที่ฉันจะไปตรวจพบตรงนั้นแล้วพี่ก็พยายามที่อยากจะสื่อออกไปบอกว่าเออคุณรู้ไหมว่าคนที่เป็นที่เป็น มะเร็งอะ ระยะที่สองที่สามที่สี่เนี่ยนะคะเพราะพี่ตอนที่พี่ไปที่ไปทรีทเมนต์เนี่ย เอ่อไปรักษานะคะ มันเจอเคสคนอื่นที่เขาเป็นนะเคสหนักๆเยอะมากรวมถึงเพื่อนที่ทำงานเนี่ย เอ่อที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็ หลายท่านที่ไปตรวจพบมะเร็งในระยะที่สี่ เอ่อซึ่งซึ่งเขาเสียใจมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีอาการแบบว่าเอ่อ ผิดปกติทางร่างกายมาก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นปีครึ่งสองปีนะคะแต่ว่าก็ไปไป check up แต่คือตรวจไม่พบนะคะแล้ววันหนึ่งคือเป็นอาการเยอะเลยแล้วก็คือถึงตรวจตรวจตรวจพบว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองบ้างเป็นที่อื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งพอระยะที่สี่แล้วว่าการทรีทเมนต์กันระยะที่หนึ่งมันคนละเรื่องกันแล้วโอกาสการหายมันคนละเรื่องกันนะคะที่ที่พูดเนี่ยคือว่าไม่ได้อยากให้ทุกคนเป็นนะคะแต่ว่าถ้าเรา check up ในทุกๆปีโอกาสที่เราเจอโรคที่เร็วนะคะโอกาสที่เจอโรคที่เร็วแล้ว การรักษามันมีโอกาสหายสูงมากแล้วทรีทเมนต์มันไม่รุนแรงสำหรับคนที่เป็นมะเร็งในระยะที่สี่ที่ที่สามที่สี่ที่เคยเจอนะก็คือว่า ไหนทั้งผ่าตัดนะคะ การให้คีโมก็รุนแรงนะคะ แล้วก็ใช้ระยะเวลารักษาต่อเนื่องเป็นปีๆนะคะ ซึ่งต้องมีคนคอยที่จะพาเข้าออกโรงพยาบาลนะคะ จากคีโมก็ต้องมีการฉายแสง บางท่านต้องมีการฉายแสงด้วยนะคะ เอ่อ แล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ย อีกปีที่สองปีที่สามมันก็อาจจะต้องมีการให้คีโมหรือให้ยา รักษาต่อไปอีกนะคะ แล้วผลของมันเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าเอ่อเปอร์เซ็นต์ในการที่จะหายดีจริงๆอ่ะมันมันก็น้อยกว่าคนที่ที่เป็นในระยะต้นๆนะคะ หรือจริงๆแล้วไม่เป็นดีกว่านะคะ ก็คือว่าเรารักษาสุขภาพดูแลสุขภาพอ่ะ ที่พยายามจะสื่อก็คือว่าตั้งแต่คลิปแรกนะคะ เกี่ยวกับ <laughs> เป็น คนอายุห้าสิบอะอยากจะเล่าให้ฟังนะประสบการณ์ อยากจะเล่าให้ฟังจริง ถ้าไม่เจอไม่ผ่านเรื่องนี้มาเองก็จะก็ก็จะก็จะ ไม่อาจจะยังไม่ตระหนักนะคะ แต่ว่าไม่อยากให้ทุกคนอ่ะแบบเออยังไงอ่ะได้มาเจออะไรแบบนี้ อยากจะให้ใช้ประสบการณ์ที่ที่ที่พี่ๆเคยเจอมาเนี่ย เอาลองไปเก็บไปคิดดูนะคะ แล้วลองดูว่าเฮ้ยเราหลีกเลี่ยงอะไรได้ เราป้องกันอะไรได้เราทำดีกว่า อย่าไปคิดว่าเออสิ่งที่หมอเขาแนะนำเนี่ยคือแบบเออเป็นเรื่องเรื่องเรื่องแบบ marketing หรือเรื่องลอยๆนะคะ เพราะว่า เออพี่โชคดีเพราะว่าเพราะว่าพี่เอ่อ เอ่อพยายามที่จะดูแลตัวเองคือแบบ คือติดตามข่าวสารนะคะ ติดตามสถิติเหล่านี้แล้วก็พยายามที่จะแบบ check up แล้วก็ที่ทำงานเนี่ยก็ดีมากๆเลยคือในหนึ่งปีนะคะ ทุกปีเนี่ยบังคับเลยเป็นภาคบังคับ เพราะว่าที่ทำงานเรามีคลินิกอยู่ในที่ทำงานนะคะ ก็จะต้องเอ่อตรวจร่างกายนะคะ ตรวจโดยโดยโดยรวมทั่วๆไป ทุกปีนะคะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็หลายๆคนที่ได้ยินมานะ ก็คือเจอโรคต่างๆ จากการตรวจร่างกายประจำปี โรคร้ายแรงโรคมะเร็งโรคอะไรอย่างเงี้ยมีมีมีเคสเยอะมากนะคะ ที่แค่แค่แพทย์ช่วยคลำหรือช่วยการการแค่ดูตรวจเบื้องต้นตรวจเลือดตรวจเอ็กซเรย์เนี่ยมัน มันก็สามารถที่จะ หินได้ว่าเรามี ภาวะอะไรแล้วก็ควรจะต้องติดตามเรื่องอะไรนะคะ ควรต้องดูแลเรื่องอะไรต่อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าละเลยตรงนี้ ซึ่งเออพี่ก็เป็นเป็นเอ่อเพื่อนเพื่อนนะ <laughs> เพื่อนหลายคน เพื่อนสนิทด้วยก็บอกว่าโอ้เป็นนั่นเป็นนี่นะไม่ไปตรวจหรอกนะ เพราะว่าถ้าตรวจแล้วไปเจอเนี่ยแล้วแล้วแล้ว แบบเหมือนตายซะดีกว่า มันไม่ตายง่ายๆ เป็นอะไรระยะที่สี่มันไม่อยู่ดีๆมันก็ไม่ได้ตายเลยมันไอ้ตายมันไม่ไม่เท่าไหร่ถ้ามันตายเลยนะคะแต่ว่า มันจะตายด้วยสภาพอะไรอะเราจะรับได้ไหมมันจะเจ็บปวดทรมานไหมแล้วเราจะใจแข็งพอที่เราจะไม่ทรีทเมนต์ไหมแต่ถ้าทรีทเมนต์ก็ต้องทรมานมากต้องใช้เงินใช้เวลาต้องมีคนดูแลนะคะ แล้วเอ่ออย่าคิดว่าเอ่อห้าเอ่อคนเป็นอายุในวัยกลางคนนะคะ เดี๋ยวนี้วัยเด็กก็ก็เริ่มเป็นแล้วนะคะทั้งเรื่องของความดันเรื่องของโรคเกาต์โรคอะไรเนี้ยน้องๆที่ทำงานเนี่ยอายุยี่สิบกว่าๆเองเป็นเกาต์แล้วเออเป็นความดันสูงแล้ว แล้วก็มีตรวจพบเอ่อมะเร็งก็เยอะนะคะแล้วก็ เอ่อวัยกลางคนเนี่ยก็คือเป็นวัยที่ กำลังกำลังเหมาะเลยเพราะมันผ่านศึกสงครามในการทำงานมาเยอะแล้วไม่ดูแลตัวเองเนี่ยอย่างพี่กิฟเนี่ยมันก็จะ เป็นอย่างเงี้ยนะคะเอ่อส่วน ในวัยที่เป็นคนชราแล้วมีหลายคนนะคะที่อายุเจ็ดสิบอัพ แปดสิบหรือแม้กระทั่งเก้าสิบ ก็ยังเป็นโรคมะเร็งนะคะซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยเออไม่ได้หมายความว่าจะจะให้มันกลัวนะทุกอย่างมันสามารถที่จะดูแลตัวเองแล้วมันป้องกันได้นะคะ โดยที่เอ่อเรา ทานอาหารให้ดีนะคะถ้าท่านที่ทานอาหารนอกบ้านบ่อยๆนะคะตลอดเลยคือไม่ได้เคยทานอาหารที่ที่ที่บ้านเลยนะอยากจะให้หันกลับมาดูแลตัวเองนะ ลองดูซิว่าลองลองหัดเรียนทำอาหารได้ไหมลองทำอาหารแล้วแล้วก็ลองแบบว่า ทานอาหารให้เรียบง่าย หันกลับมาทานอาหารที่มันเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะหรือว่าถ้าเราไม่มีโอกาสตรงนั้นนะทานอาหารคลีนเพิ่มสัดส่วนของอาหารที่มันเป็นคลีนมากขึ้น หรือว่าเราต้องมีรู้จักวิธีการดีท็อกซ์ร่างกายนะคะถ้าเรารับสารพิษมากลับมาเเราต้องมีมี รู้เรียนรู้นะลองหาวิธีในการที่จะดีท็อกซ์นะคะการพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยสำคัญมากๆเลยแล้วที่สำคัญคือทำไงที่จะสลายความเครียดนะคะถ้าเราทำงานหนักฉะนั้นวิธีการสลายความเครียดมีหลายวิธีนะ ต้องออกออกกำลังกายนะความเครียดก็จะ release ออกไปจากกล้ามเนื้อไปจากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเอ่อการทำสมาธินะคะการฟังเพลงมี recreation การพักผ่อนทั้งหลายนะคะอย่าให้ความเครียดอ่ะมันสะสมต่อเนื่องยาวนานนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือการหายใจออกซิเจนเข้าไปในร่างกายนะคะ ทำยังไงก็ได้ ออกกำลังกายก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้ออกซิเจนเข้าไปสู่ระบบเลือดได้ได้ดีนะคะมันมีมันมีเยอะแยะเลยวิธีเยอะแยะเลยนะคะพี่มาคุยตรงนี้ไม่ได้เป็น expert เรื่องนี้แต่อยากให้จริงๆแล้วเรื่องวิธีการที่จะรักษาสุขภาพเรื่องของอาหารการกินเรื่องของอะไรพวกนี้ ที่ป้องกันการเกิดโรคต่างๆอ่ะมันมีเยอะแยะมากในอินเทอร์เน็ตอยากให้ทุกคนลองเอ่อหาแหล่งความรู้ที่เชื่อถือได้แล้วก็แล้วก็แล้วก็ลองเริ่มปฏิบัติตามดูนะคะเพราะฉะนั้น วันนี้ก็คือเน้นที่สำคัญคือว่า ควรจะต้องตรวจร่างกายแล้วที่สำคัญสถิตินะเรื่องของเอ่อน้ำหนักตัว มวลรวมอะไร บี เอ็ม ไอ อะไรพวกนั้นนะคะ มัน work นะเรื่องเนี้ย คนที่มีน้ำโอกาส คือเราต้องเราเราต้องพยายามหาข้อมูลตรงนี้หน่อยนึงว่าตามตามหลักสถิติเนาะ ถ้าเรามีน้ำหนักตัวเนี่ยเกิน เมื่อเทียบกับส่วนส่วนสูงแล้วเนี่ย มันมันเป็นภาวะ obesity เนี่ยมันมีความเสี่ยงนะคะ เพราะว่าฮอร์โมนเนี่ยมัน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 ไม่ได้ทำงานปกติแล้วถ้าเราไขมันเยอะนะคะ ตรงนั้นน่ะพอมัน ระบบฮอร์โมนหรือต่างๆมันทำงานไม่ไม่ไม่ปกติเนี่ยมันมีโอกาสเสี่ยงในการที่จะเกิดโรคได้นะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสการเป็นมะเร็งก็สูงนะคะ โอกาสเป็นโรคอื่นๆก็สูง เพราะฉะนั้นดูแค่ที่น้ำหนักตัวเนี่ยไม่ต้องเบื้องต้นเนี่ยก็คืออย่าให้น้ำหนักเกินนะคะ มันจะเป็นโหมดเลยบอกห้าสิบ สี่สิบห้าขึ้นมาเนี่ยเข่านะคะ น้ำในเข่ามันก็จะเริ่มแบบว่ามันจะเริ่มแบบน้อยลงนะคะ ข้อมือแขนอะไรอย่างนี้นะคะ เอ่อมันจะเริ่มแบบเสื่อมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราน้ำหนักตัวเราเยอะเนี่ย ทุกอย่างมันจะยิ่งเสื่อมเร็วนะคะ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็คือว่าถ้าสำหรับผู้หญิงนะ เอ่อเราต้องดูว่าเราเป็นคนที่มีฮอร์โมนเยอะเปล่าหรือว่าฮอร์โมนน้อย อย่างเช่นบางคนมีรอบเดือนที่ตั้งแต่อายุน้อยเนี่ยเป็นความเสี่ยงอย่างมาก ถ้าคนที่มีอายุเอ่อรอบเดือนที่อายุน้อยมากๆ เช่นแบบมาต่ำกว่าสิบปีเนี่ย เอ่อคุณควรจะต้องตรวจ keep track อยู่ตลอดเลย เพราะว่า เอ่อการที่ฮอร์โมนผลิตฮอร์โมนร่างกายผลิตฮอร์โมนเพศเนี่ยระยะยาวนานอ่ะ มันมีโอกาสเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคมะเร็งได้นะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเป็นนะ แต่ว่าการที่เรา check up แบบที่พูดย้ำๆคือว่า check up มันมีโอกาสที่จะเจอ เอ่อถ้าเราเป็นถ้าถ้าไม่เป็นคือมันดีมากๆแค่ไปแบบว่าเออไปไปโรงพยาบาลเนี่ยไปตรวจเพื่อที่จะรู้ว่าฉันไม่เป็น ก็คือทุกครั้งที่พี่กิฟไปตรวจ check up นะคะ follow up ในส่วนของมะเร็งที่เคยเป็นมาเนี่ยค่ะพอปีที่สี่ยังต้อง check up ถึง ทุกครึ่งปีถึงห้าปีแล้วหลังจากนั้นก็คือเช็คทุกๆปีนะคะ ทุกครั้งที่ไป <laughs> ก็ มีความเครียดนิดๆนะแต่พี่บอกตัวเองว่าฉันไปเพื่อที่จะตรวจรู้ว่าฉันไม่เป็นไรฉันไปเพื่อที่จะฉันรู้ว่าฉันแข็งแรง ฉันไปเพื่อที่จะรู้ว่าแข็งแรงนะคะ ก็เราก็ดูแลตัวเองนะคะ เดี๋ยวมีนิดนึงว่า พอดีแบบจำไม่ค่อยได้ ก็คือว่าเออเราควรจะตรวจเรื่องอะไรบ้างนะคะ เนี่ยนะคะ ก็คือแน่นอนแหละว่าถ้าสำหรับประเมินสภาวะสุขภาพ ที่คนที่มีความเสี่ยงนะ เช่นมีภาวะซึมเศร้าหรือว่าสูบบุหรี่จัดหรือแอลกอฮอล์หรือว่าใช้สารเสพติดตรงนี้ ต้องตรวจเฉพาะหรือว่าคนที่อยู่ที่สูง หมายถึงว่าไม่ใช่อยู่ที่สูง คนที่ต้องขึ้นปีนเสาอย่างเงี้ย อย่างเช่นที่ทำงานของพี่ว่ามีต้องมีคนที่แบบ ขึ้นไปปีนเสาแล้วไปติดตั้งอุปกรณ์อยู่บนเสาไฟฟ้าแรงสูงอะไรเงี้ยมันอยู่ที่สูงนะ เพราะฉะนั้นต้องดูเรื่องของ ภาวะหลายๆอย่างว่าความเสี่ยงว่าร่างกายเนี่ยขึ้นไปแล้วจะไปวูบไหมตกลงมาไหมอะไรอย่างเงี้ยคือภาวะร่างกายพร้อมไหมที่จะตรงนั้นอันนี้ก็คือเป็นประเมินภาวะสุขภาพโดยทั่วทั่วไปโดยโดยเอ่อสุขภาพโดยเฉพาะนะคะ ส่วนที่ต้องควรจะต้องได้รับตรวจสุขภาพเพิ่มเติมนะอันนี้สำคัญก็คือว่าตรวจตานะคะ เราอายุเยอะแล้ว <laughs> ใช้สายตามากยังไงตั้งแต่อายุสี่สิบปีขึ้นไปควรได้รับการประสายตาแล้วก็คัดกรองเรื่องเกี่ยวกับต้อหินความดันลูกตา นะคะที่ผิดปกตินะคะอย่างน้อยปีละครั้งเนาะ แล้วก็ตรวจฟันนะคะฟันนี่สำคัญนะคะสุขภาพช่องปากเนี่ย จริงๆแล้วว่าควรจะต้องแบบประจำปีปีละหนึ่งครั้งต้องดูว่าฟันผุไหมเรื่องของหินปูน ต้องขูดหินปูนตลอดนะคะแล้วจะบอกให้ว่าคนที่มีอายุเยอะคือพี่ใกล้ชิดคุณแม่มาก คนที่มีอายุเยอะคนสมัยก่อนไม่ค่อยดูแลเรื่องของเรื่องของสุขภาพฟันนะคะ ไม่ค่อยให้ความสำคัญเนาะ หรือว่าบางคนอาจจะแบบฟันไม่แข็งแรงกระดูกและฟันไม่แข็งแรงเพราะนั้น เออจะมีปัญหาเรื่องของฟันเนี่ยแล้วทำให้เราต้องเสียเงินเยอะมากเลย แบบเป็นแสนๆเป็นล้านอะในการที่เราจะต้องไปรักษารักษารากฟันเอ่อดูแลฟันเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราเริ่มดูแลมาตั้งแต่อายุยี่สิบกว่า นะคะตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่วัยเด็กเลย เราดูแลฟันของเรานะคะ check up ทุกปีขูดหินปูนทุกปีเอ่อดูซิว่ามีฟันผุไหมแล้วถ้าที่อุดมามันหลุดไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณมีสุขภาพฟันที่ดีนะชีวิตเอ่อ ในวัย กลางคนหรือว่าวัย วัยปลายเนี่ยมันจะ happy มากแล้วมันจะเสียเงินน้อยเรื่องนี้มากๆเลยนะคะ เอ่อเนี่ยก็ควรจะต้องฉายรังสีเอ็กซเรย์อกนะคะของทีมงานพี่มาให้เช็คให้เช็คทุกปีนะคะเรื่องความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดนะคะ คัดกรองภาวะโลหิตจางแล้วก็ความผิดปกติต่างๆเกี่ยวกับเลือดหรือเกล็ดเลือดนะคะระดับไขมันในเลือดนี่แน่นอนต้องเช็คอยู่แล้วว่าเป็นคอเลสเตอรอลหรือไตรกลีเซอไรด์หรือเปล่านะคะ ระดับน้ำตาลในเลือดอันเนี้ย ถ้าอายุสามสิบห้าปีขึ้นไปควรได้รับการตรวจระดับน้ำตาลในเลือด ตลอดนะคะเพื่อช่วยคัดกรองเบาหวานคนสมัยนี้ทานหวานมากนะคะไอ้พวกที่แบบเป็นน้ำหวานหรือพวกที่แบบเป็น อะไรอะชานมไข่มุกเนี่ยกินกันเป็นแบบว่าเพราะนั้นน้ำตาลขึ้นพวกนี้น้ำตาลขึ้นสูงมากแล้วทำให้มีภาวะเบาหวานอยากจะเน้นอีกอย่างหนึ่งคือว่าถ้าคุณเป็นเบาหวานนะ โอ้ชีวิตไม่ happy ไม่มีความสุขเลยนะคะ แล้วคุณก็ต้องไปโรงพยาบาลถี่ขึ้นทุกเดือนทุกเดือนถ้าคุณเป็นความดันนะเพราะฉะนั้นทำไงอะที่เราจะดูแลตัวเองและดู control เรื่องอาหารก่อนที่มันจะเป็นนะคะถ้ามันไม่เป็นเนี่ยคือ happy มากโรงพยาบาลคุณห่างคุณห่างไกลมากเงินคุณไม่ต้องใช้สำหรับการดูแลตัวเองเลยนี่นี่สำคัญมากๆนะคะให้ลองมาหัดดูแลเกี่ยวกับเรื่องของอาหารและการออกกำลังกายด้วยนะคะการตรวจการทำงานไตนะคะการทำงานตับแล้วก็เช็คพวกไวรัสตับอักเสบต่างๆนะคะ ไวรัส B ไวรัส A นะคะเนี่ยแล้วก็ของผู้หญิงเนี่ยการตรวจเต้านมเนี่ยสำคัญนะคะ ก็คือว่าคนเดี๋ยวนี้เป็นเยอะมะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นเยอะมากๆเลย ตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไปควรจะตรวจนะคะ แต่ถ้าอันนี้ไม่ได้เป็นบุคลากรทางการแพทย์หรือไม่ได้เชี่ยวชาญทางด้านนี้นะ อันนี้เป็น general ทั่วๆไปที่แบบทางแพทย์เขา suggest นะ แต่ถ้าเคสที่มาบอกว่าเออถ้ายิ่งไปตรวจแล้วกลัวว่ามีสารรังสีอะไรอย่างนั้นน่ะที่เข้าไปที่เต้านมอะไรเงี้ยพี่อันนี้พี่ก็ไม่ ไม่มั่นใจในใน detail ตรงนั้นนะคะ ต้องต้องหาความรู้แล้วก็ต้องต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องใช้วิจารณญาณ แต่ถ้าสำหรับมุมพี่ยิ้มนะ เช็คแค่ปีละครั้งเอ่อเมมโมแกรมแค่ปีละครั้งเอ็กซเรย์ปอดแค่ปีละครั้งเนี่ย เอ่อมันอาจจะมีรังสีตกค้างบ้างหรืออะไรเงี้ย แต่ว่ามันยังดีกว่าถ้าเราแบบ เป็นแล้วเราไม่รู้นะคะถ้าเราเป็นแล้วไม่รู้ยิ่งคนที่เป็นแล้วว่ามันมีโอกาสมาก มันต้องมันต้องยอมเสี่ยงกันต้องแลกด้วยสถิตินะคะว่าอะไรต้อง weight เอาคุณต้อง weight เอานะคะ เรื่องของมะเร็งปากมดลูกเนี่ย จำเป็นและสำคัญมากนะคะบางทีคุณไม่ได้มีเพศสัมพันธ์แต่ว่าเราไปใช้ห้องน้ำสาธารณะนะคะมีโอกาสที่จะติดเชื้อพวกนี้มานะคะแล้วเดี๋ยวนี้ก็คือว่าวัยเด็กนะคะตั้งแต่เด็กๆเลยพอเริ่มโตขึ้นมานิดนึงเนี่ย ยังไม่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยมีสามารถที่จะฉีด เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะวัคซีนเนาะในการที่จะป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูกได้ด้วย ก็หลานๆของพี่พี่พี่ดรกิฟเนี่ยไปไปตรวจกันหมดเลยนะคะแล้วถ้าคุณมีอายุเพิ่มขึ้นเนี่ยหกสิบปีขึ้นไปอ่ะนี่ยิ่งแบบ เยอะต้องตรวจตาตรวจอุจจาระประเมินสุขภาพระดับไขมันระดับน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เยอะเลยนะ ลองดูนะคะว่าปีละครั้งนะคะ ตรวจถ้าเป็นผู้หญิงนะพี่แนะนำตรวจร่างกายโดยทั่วไปอย่างที่บอกตรวจตาตรวจฟันนะคะตรวจเลือดอย่างที่บอกไปครั้งเดียวเลยเช็คได้หมดนะคะแล้วก็เรื่องของเอ่อระบบสืบพันธุ์นะคะแล้วก็เรื่องของเต้านมนะคะ มันก็จะช่วยคัดกรองให้เราแบบ เอ่อเสี่ยงน้อยปลอดภัยนะคะถ้าเกิดมันเป็นหรือเป็นอะไรจริงๆเนี่ย มันพบก่อนมันรักษาง่ายมากนะคะเดี๋ยวนี้วิทยาการมันมันมันดีทันสมัยมากแต่อย่างที่บอกคือว่าท่องไว้เวลาไปเพื่อฉันตรวจเพื่อที่จะได้รู้ว่าฉันไม่เป็นไร <laughs> นะคะ ก็ฝากเอาไว้สุขภาพ ต้องรักษาดูแลนะคะ ถ้าถ้าเราใช้มันเปลืองนะคะหรือเราไม่ดูแลเราไม่หาความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ เอ่อพอเรา ย่างเข้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบเลยไปเรื่อยๆเนี่ย เรามันจะมันทุกอย่างมันจะดีคลายลงแต่ถามว่าคนที่อายุเยอะแล้วแข็งแรงมีไหมมีเยอะแยะมากมายให้คุณ ให้คุณได้ไปหาตัวอย่าง ของท่านเหล่านั้นดูบางท่านเนี่ยอายุเก้าสิบ อายุเป็นร้อยยังว่ายน้ำยังวิ่งยังออกกำลังกายต้องไปดูเคล็ดลับของท่านเหล่านั้นว่าท่านทำยังไงถึงจะเป็นคน อายุเยอะที่แข็งแรงแล้วก็มีความสุขนะคะ มันทำได้นะคะก็วันนี้ก็เป็นฝากเอาไว้ กับเรื่องที่รู้แล้วดีของพี่ห้าสิบค่ะ